การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ชาวกุมนะครับ พูดถึงว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็มีในเรื่องดีๆนะครับ มันจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของตัวเราอยู่นะ เพราะว่าจะมีในส่วนของดาวพระศุกร์เองนะครับ ที่โคจรมาทับลักเรือนชะตาชาวลัคนาราศีกุม ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับ ครั้งใดก็ตามที่โคจรมาถึงตัวชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ก็จะนำเรื่องดีๆที่เกี่ยวข้องกับอย่างอยากจะเปลี่ยนแปลงรถนะ อยากจะซื้อรถใหม่ อยากจะซื้อบ้านใหม่ อยากจะตกแต่งบ้านใหม่นะครับ อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันทำแล้วเนี่ยมันรู้สึกเจริญหูเจริญตานะ แล้วพอทำออกไปแล้วเนี่ยหวังผลในระยะยาวไงว่าอย่างสมมติซื้อรถใหม่เนี่ยก็จะซื้อรถดีๆเลยนะในช่วงจังหวะเนี้ยเพื่อให้มันอยู่กับตัวกุมเองอ่ะไปยาวๆนะอยากจะทำบ้านทั้งทีก็ต้องทำให้มันดีๆเลยออกมาสวยหรูนะดูดีมากๆเลยนะครับ เพื่อให้มันอยู่กับชาวกุมเนี่ยเป็นระยะยาวๆนะเวลาใครมาพบเห็นใครมาเจอเนี่ยรู้สึกว่ามันภูมิฐานนะดูแล้วรู้สึกฐานะมันจะดีขึ้นมันจะมีอารมณ์แบบเนี้ยนะเกิดขึ้นมานะครับนี่ก็อยู่ตามแต่ละบุคคลและอยู่ตามแต่ละปัจจัยและว่าบุญของใครมีมากก็ทำออกมาดีนะซื้อรถใหม่ก็ซื้อรถหรูเลยซื้อรถดีเลยนะแต่ถ้าว่า ใครที่ บุญน้อยหน่อยนะทรัพย์น้อยหน่อยเนี่ยก็จะค่อยๆแต่งไปนะก็ต้องมีการปรับปรุงบ้างแหละนะรถเก่าเสียซ่อมทำให้มันดีขึ้นทำให้มันดูดีขึ้นในทุกๆหลายๆอย่างนะครับอย่างรถเงี้ยนะเก่ามากก็ไปทำสีก็จะมีอารมณ์ในลักษณะแบบนี้เข้ามานะครับคือส่วนที่หนึ่งแล้ว นี้มันก็จะมีในภาวะว่า เหมือน มองไปรอบๆข้างอ่ะเราจะรู้สึกหงุดหงิดหน่อยนะเดือนนี้รู้สึกหงุดหงิดรู้สึกมีความวุ่นวายเกิดขึ้น มาวุ่นวายจากที่ทำงานแล้วเหนื่อยจากที่ทำงานแล้วนะก็ยังมาวุ่นวายเกี่ยวข้องกับพอกลับมาบ้านเนี่ยนะก็มาวุ่นวายแบบนี้แหละนะถ้าวุ่นวายแบบไปในทางบวกก็เนี่ยคือคิดแบบที่กล่าวมาข้างต้นแต่ถ้าวุ่นวายแล้วมันไปในทางลบอะนะเหมือนแหมคนในครอบครัวก็มาสร้างปัญหาให้นะทำให้เราหงุดหงิดคนพี่น้องอะไรต่างๆนะเพื่อนฝูงวงสังคมนะทำให้เราวนหัวปวดหัวนะนิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะครับก็จะมีเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับตลอดทั้งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเดียวที่มันคุมอยู่แน่นอนก็คือตัวสตินะสติสัมปชัญญะสมาธิที่มันมีเดิมนะครับอะไรเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปนะครับแล้วถามว่ามันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้หรือไม่อ่ะก็ต้องตอบว่าได้นะได้แต่ในปัญหาที่มันจะแก้เนี่ยบางทีมันไม่ได้จบแบบในทีเดียวอ่ะนะครับมันจะมีใช้ระยะเวลาของมันหน่อยนะแต่ชาวกุมเองก็จะรับมือไหวรับมือทันนะครับนี่พอมันดูในลักษณะแบบนี้ก็จะมีในเรื่องภาวะของการงานด้วยนะเนื้องานต่างๆในเดือนนี้นะค่อนข้างที่เป็นเนื้องานที่แบบ ทำออกมาแล้วมันต้องอาศัยเวลาหน่อยนะอาศัยความเอาใจใส่กับมันมากหน่อยนะครับ ถ้าจะมาฉาบฉวยหรือว่าจะทำให้เสร็จเร็วๆดั่งใจเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะของเดือนนี้นะครับแต่ถ้าว่าเรามันมีงานที่ติดพันมีงานที่ระยะยาวๆหน่อยต้องจบภายในเดือนอะไรเงี้ยนะ ต้องเข้าไปดูบ่อยๆเนี่ยนะครับเอาใจใส่บ่อยๆเต็มที่นะรับรองได้ว่าผลงานของชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะออกมาโดดเด่นกว่าหลายๆลัคนาเขาเลยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มออกแบบกลุ่มตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าจะออกแบบผลิตภัณฑ์ได้ดีตกแต่งอะไรต่างๆนะทำให้มันสวยขึ้นดีขึ้นได้เป็นอย่างดีตลอดทั้งเดือนนี้เลยนั่นเองนะครับ นี่ภาวะการงานของ คนที่ทำงานประจำล่ะนะเป็นอย่างไรนะครับก็เหนื่อยหน่อยไงนะเหนื่อยหน่อยแต่ถือว่า สุดท้ายแล้วผลงานมันออกมาชื่นอกชื่นใจเนี่ยมันจะชื่นอกชื่นใจขนาดไหนเนี่ยเราก็ลองไปดูในส่วนของสายอาชีพอื่นเขากันไงอย่างเช่นกลุ่มอาชีพค้าขายลงทุนนักธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับค้าขายมันจะมีกำไรเกิดขึ้นอย่างเดือนนี้เดือนลงทุนไปใช่ไหมพอลงทุนไปปุ๊บเนี่ยพอค้าขายได้เห็นเม็ดเงินและได้เห็นกำไรเกิดขึ้นมานะได้เงินเข้ามามากมายเนี่ยนะครับก็ถือว่า ชาวกลุ่มนี้จะมีอารมณ์ในลักษณะแบบนี้พอพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันก็จะมีจากมาหลายหลายส่วนไงนะอย่างเช่นว่าใคร จะไปทำสินเชื่อ กู้บ้านกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถเนี่ยได้เงินมาตูมใหญ่เลยนะแต่มันก็จะหมดไปกับเรื่องพวกนี้นะครับพอได้สินเชื่อมาถึงว่าได้เงินมาปุ๊บก็เอาไปซื้อเอาไปลงทุนต่อเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับรวมถึงว่าถ้าทำการค้านะดาวการเงินนะในช่วงจังหวะนี้เนี่ยมันถือว่าดีขึ้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นไปตามเป้าเป็นไปตามที่วางแผนเป็นไปตามที่คิดเอาไว้นะถ้าทำงานก็เช่นเดียวกันเป็นตามแผนเป็นตามที่คิดเอาไว้นะอย่างคิดว่าเก็งกำไรว่าจะเอาสินค้าสิ่งไหนมาค้าขายในช่วงจังหวะเดือนนี้นะชาวกลุ่มจะคิดออกพอคิดออกปุ๊บพอลงทุนไปปุ๊บเนี่ยนะ บางคนกังวลใจไงว่าเงินจะสูญหายไปหรือเปล่านะไม่นะมันจะได้กำไรกลับเข้ามานะครับมากด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะได้มากอย่างตามหยาดเหงื่อนะเขาเรียกว่าเหนื่อยเท่าไหร่ได้มากกว่าที่เหนื่อยเหนื่อยเท่าไหร่ได้มากกว่าที่เหนื่อยแต่ถ้าว่า คิดว่าโอ้โหทายดีนะดวงดีแล้วไม่ลุยแล้วไม่ลงทุนนะครับ ไม่ทำตามแบบที่เราถนัดอ่ะเดี๋ยวจะไม่ได้ตามนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่จะต้องคิดนะคิดแล้วก็ต้องทำนะครับ ถือว่าการเงินทายไปในทางบวกนะรายจ่ายจะมีน้อยกว่ารายรับนะครับรายรับมันมากก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไปนะครับที่ในเนื้องานนะครับต่างๆนานาเนี่ยบางคนมีลูกน้องอ่ะนะเห็นมาหลายๆคนบอกลูกน้องไปช่วยค้าขายให้หน่อยซิไปช่วยทำกำไรให้หน่อยซิทำได้ตามเป้านะครับดังที่ชาวกลุ่มนั้นคิดเอาไว้ได้หรือไม่นะอาจจะไม่ได้ตามเป้าอย่างที่เราคิดเอาไว้แต่ถามว่ามาช่วยได้ไหมล่ะช่วยได้ไหมก็ตอบว่าช่วยได้นะครับแต่ไม่ใช่ทั้งเดือนนี้หรอกนะ เดือนต้นเดือนกลางๆเดือนเนี่ยกุมลุยเองก่อนสู้เองก่อนนะอย่าเพิ่งไปหวังคนอื่นเขาพอเราลุยเองเราสู้เองเดี๋ยวมันได้ตามเป้าไงนะส่วนลูกน้องเนี่ยเราก็ประคองเขาไว้หน่อยนะเมตตาเขาไว้นิดหนึ่งนะครับก็อาจจะ ทำบางสิ่งบางอย่างเกิดความเสียหายนะให้ดวงชะตาได้นะก็เลยไม่อยากจะให้คาดหวังตัวบริวารมากนะแต่ปลายเดือนเขาก็กลับมาช่วยได้นี่นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่าถ้าเราให้เขาแบบไปเป็นตัวติดต่อเจรจาถ้ามันเขาเรียกว่างานเราเยอะเนี่ยแล้วก็ให้เขาช่วยได้แล้วส่งเข้าไปในที่ที่มันไกลๆหน่อยนะมันจะได้หายเหนื่อยนะครับหมายถึงตัวเรานะให้เขาไปดูแลแทนเท่านั้นเองนะครับทางด้านของหัวหน้างานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับหัวหน้างานเมตตาชาวกุมไหมบางคนบอกฉันทำงานที่ต้องพึ่งนายนะงานพึ่งนายงานราชการอย่างเงี้ย ก็ต้องตอบว่าเดือนนี้นะครับนายเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาชาวลัคนาราศีกุมอย่างเต็มที่เต็มกำลังเลยนั่นแหละนะครับเรียกว่าเราทำผลงานอะไรออกมานายสั่งงานอะไรออกมาในตัวเราเองเนี่ยก็สามารถทำผลงานออกมาเป็นที่พอใจนะครับให้กับทางด้านหัวหน้างานของตัวเราได้นะพอเป็นที่พอใจแล้วเป็นยังไงล่ะนะครับเดือนนี้นะ มีเกณฑ์นะได้รางวัลอย่างเงี้ยได้คำชมได้ของขวัญได้ของฝากนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไปนะถ้าใครจะมาสู้กลุ่มเดือนนี้นะ ในเรื่องของสิ่งดีๆเนี่ยในเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของขวัญอาจจะสู้เขายากนิดหนึ่งนะนั้นชาวกลุ่มยิ้มได้นะครับ ทีนี้พอมาดูแล้วนายโอเคกับเราแล้วดีแล้วนะทีนี้พอมันมาดีเนี่ยมันดีลักษณะยังไงเขาเรียกว่า พอมีคำว่าวางแผนงานร่วมกันเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าอะไรเราจะต้องรับฟังไงนะรับฟังแผนงานที่นายมอบหมายมาแผนการนายมอบหมายมาแล้วเราก็ไปประยุกต์อีกนิดหนึ่งนะครับเท่านั้นเองนะแล้วก็จะทำอะไรออกมาได้สมหวังสมใจดั่งปรารถนาดั่งต้องการนั่นเองนะครับสำหรับคนที่รอคอยนะ งานใหม่ๆนะสมัครงานไปอะไรอย่างเงี้ยนะเดือนนี้นะก็ถือมีข้อดีจะมีไปในส่วนของปลายเดือนนะครับปลายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะใครที่ถอดใจอยู่นะก็ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งถอดใจนะยังเป็นเดือนที่ลุยได้อยู่นะครับแล้วจะมีเรื่องดีๆนั้นเกิดขึ้นนะครับรวมถึงว่าถ้าเวลาไปตกลงเงินเดือน พอไปตกลงเงินเดือนปุ๊บเนี่ยเราสามารถเรียกเงินเดือนที่ค่อนข้างสูงได้นะครับในเดือนนี้นะก็ถือว่าเป็นข้อดีของชาวลัคนาราศีกุมนั่นเอง การงานที่ติดต่อเกี่ยวข้องกับต่างประเทศแดนไกลนะเดือนนี้ถ้ามีเข้ามาเนี่ยนะครับเรารับเรียบเลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นข้อมงคลที่ดีในดวงชะตาของชาวกุมครับพอมาดูในส่วนของเรื่องความรัก เนี่ยนะถือว่าเดือนนี้นะเขาเรียกว่าเป็นไปในแง่บวกนะแทบจะไม่มีเรื่องลบๆเลยนะเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกเป็นเดือนของชาวกุมโดยแท้จริงนะครับทั้งในเรื่องของความโรแมนติกความสัมพันธ์อันหวานชื่นนะความสัมพันธ์อันลึกซึ้งนะครับต่างๆให้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม แต่ว่านะครับถ้าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะเขาเรียกว่ามีคู่อยู่แล้วนะเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังเสน่ห์ของตัวเราหน่อยนะครับเพราะบางทีเนี่ย อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆนานาเกิดขึ้นได้นะครับเพราะถ้าดูไปแล้วเนี่ยนะเป็นเดือนของความของลักษณะว่า เหมือนคู่อ่ะนะคู่ของชาวกุมเองเนี่ยรู้สึกจะอ่อนกำลังนะเขาเรียกว่าใจอ่อนนะใจอ่อนในทุกๆกรณีเลยนะใจอ่อนต้องการเสริมนะต้องการเสริมกำลังใจ ดังนั้นจึงเป็นเดือนของการเติมเต็มนะครับ ความรักซึ่งกันและกันนะครับความห่วงใยซึ่งกันและกันแล้วก็จะได้คะแนนต่างๆนะกลับเข้ามาครองเองนะใครที่รักกันมานานๆเนี่ยบางทีเราลืมความหวานชื่นกันไปนะเดือนนี้นะถือว่าเป็นเดือนที่รื้อฟื้นในเรื่องของความหวานชื่นนั้นกลับเข้ามาให้สดใสอีกครั้งครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายเกื้อหนุนให้กับทุกๆดวงชะตา มีแต่ความร่ำรวยมั่งคั่งมีความโชคดีสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปีครับ